กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกทุกท่านเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่าที่ช่องสาวปอห้วยยางมื้อนี้ก็อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะยังบ่ทันได้เข้าบ้านเด้อพี่น้องเด้อยังใช้ชีวิตอยู่นาอยู่เนาะบ่มื้ออื่นก็มื้อฮื้อพุ่นแหละพี่น้องจังสิได้เข้าเพราะว่ารอให้พ่อเพิ่นแล้วเวียกอยู่ในบ้านก่อนเนาะยังแบบว่าไปงานศพเขาอยู่เนาะให้เพิ่นแล้วเวียกอยู่บ้านเพิ่นจังสิได้ออกมานอนนาแล้วเฮาก็สิสลับเพิ่นเข้าไปนอนอยู่บ้านพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาชมในบรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง อันนี้สิเป็นบรรยากาศยามมื้อแลงเด้อ หน้าเขาก็เหลื่อมมาบๆทอดไข่ก็ได้ว่าซั่นบ่มีหยังกินเนาะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้เฮาก็สิอั่นแกงผักขี้เหล็กพี่น้อง มื้อนี้ได้ผักขี้เหล็กเนาะไปเอาอยู่พู้น ปุ้งอยู่ป่านั่นเนาะ <laughs> ว่าสิแกงผักขี้เหล็กกินมื้อนี้ เราไปเอามาเรียบร้อยแล้วพี่น้องแล้วก็ต้มไว้เรียบร้อยเลยเนาะ ต้มเมี่ยนเลย สมัยเด็กเขาก็หิวข้าวแล้ว <laughs> ไก่ขึ้นเทิงเดี๋ยวไปเกลือเป็ดก่อนเฮ้ยเกลืออยู่ก็ยังอยากเนาะ อ้ามมาเกลือเป็ดพี่น้อง ตอนนี้พวกนางกำลังหลั่งขึ้นมาจากหนองน้ำหูรถว่าสิเกลือหลั่งขึ้นมา ไปกินลงไปจักไปทางใดไก่ตอนกันจนหัวเลิกเปิดเลยเปิดอีก
ตัวใดต่อ
ตัวเก่านะอะไร
ตัวใดต่อ
อันนั้นแหละแม่เลยค่ะ
ตัวใหญ่ฮะ
เออหัวเลิกถึงเก่าเกือบคนตายค่ะหังออกบ่ได้
มันค่าตะนาง
เออ
เนี่ย คืออะไรเนี่ยเฮ้ย
ตอนนี้ก็พากันกิน ต้องใช้อิ่มกันเบิดแล้วพากันไปเบิดเลย ค่ำไว้พี่น้องเอ้ยยามนี่เนาะ ค่ำไว้ ฮักกะห้าโมงแล้วตะเวนตกดินแล้วพี่น้อง ฮักกะห้าโมงเองเนาะ ตะเวนตกดินแล้ว หัวข้าวยังไม่ทันสุกซ้ำ อยู่ไห่อยู่หน้าจูดกองขี้เหงื่อพี่น้อง จูดปลานงปลานามนี่แหละ ได้เห็ดหยังดอกเนาะ อาศัยจูดยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงมันไข้แน่พี่น้องมันบดเนาะ คันยามกลางเว้นก็บ่ได้ดอกแดดแห้งแฮง สบายอยู่อย่างหนึ่งอึดยากอีกอย่างหนึ่ง <laughs> น้ำใส่ก็เบิดใส่แล้วบัดนี้ จักสิไปตักเอาทางใด มันบกแล้วเนาะน้ำสร้างที่ข่อยซ่าเมียนค่ะบกแล้วพี่น้องเอ้ย บกลงแห้งเลย ไปทางใดอีกบัดนี้ หาควายอีกบ่
บ่เห็น
บ่เห็น วู้วังวังหันข่อยให้มันขึ้นนี่นี่
ฮะ มันไปไหน
มันขึ้นนี่ควายบักลายโตได้
ไปไปเนี่ย
จักเลย
ไป สักโตประตูมีบ่
แม่นบ่ ควายเจ้าอยู่นาตะมืดเขาอะ
น่าจะมืดพู
เออนาตะมืดถูก
ฮะ
เพิ่นเพิ่งไปเอาควายลงมาแต่เทิงค่ะ
เป็นยังบ่ไหลมาให้เนี่ย วานมันวานนี่ไหลอยู่ไสวานนี่
ก็อยู่พุ่นแหละ
ฮะ
นาตะหม่องนะคือคนซื้อหม่อง
น่านะผู้กูมาแล้วจะผู้นี่นี่
ผู้นี้ไปไหลมาจ้ะผู้
ให้มันพูดแล้ว
เออ มันหวานหนาเลย
บ่ จะเป็นเท่าใดตัวเห็นฮะ
เล่นเติบแล้ว
ฮะ
<laughs>
มันเข้ามานี่มันเข้าก้นวางพายมาพี่
เออนี่ย่างขึ้นนี่แหละนี่
มันจะฉลาด
นี่แค่ข้างพายนี่ไล่ไล่กันขึ้น
พระเจ้าจงมาเนี่ย ค่อยนั่นนะผ่านค่อยขึ้นมา
ผูกมันเนียน <laughs> เพิ่นไปหาควายพี่น้องควายเพิ่นบ่เห็นเนาะส่วนนี้ก็คนแล้วเขาแล้วน้ำลายแล้วก็แบบว่า ก็สิปล่อยไปตามธรรมชาติหากินเองมันแหละพี่น้อง ค่ำแล้วเฮาก็ไปลัดเอาเนาะอยู่หน้าคือกันอยู่หน้าก็ปล่อยขึ้นปล่อยขึ้นค่ำแล้วเฮาก็ไปลัดมันลงมามันบ่ได้ไปไกลค่ะพี่น้อง แต่เฮาก็ต้องคอยไปเบิ่งเอาหั่นแหละย่านมันแบบไปไกลกว่านี้ไว้วางใจมันบ่ได้ดอกพี่น้อง บางทีมันตกตื่นหรือมันอันตกใจบางทีมันเต้นแล่นกายทีบกายแดนเนาะ สิเสียควายอีกอ้อย หลังจากที่เราหดข้าวสุกเราก็สิมาจี่หนังถ่าพี่น้อง เพื่อที่จะเอาไปอันแกงใส่กับผักขี้เหล็กเราเนาะ
เออเออ
เราก็จะเอาไปทุบทุบทุบตัดเป็นท่อนท่อนท่อนแล้วก็เอาใส่แกงผักขี้เหล็กเราเนาะตอนนี้เราก็จะมาทุบกันเลยพี่น้องซื้อเอาเนาะห้าตอกสิบพันกีบหรือสี่สิบบาทเลยพี่น้องห้าตอกเองเนาะตอกหนึ่งมีอยู่สองเส้นเส้นน้อยๆแต่ก่อนเขาขายตอกละพันกีบเดี๋ยวนี้นั่งแพงเรียบร้อยไป
เสือนะ
ตอนนี้ก็จะมาตำพริกกันเลยพี่น้อง
เสือนะของหนังมันก็ได้แล้ว
อันนี้คือผักขี้เหล็กนะพี่น้องตำลงไปเลย
ก็ได้เจ็ดหมื่น
ทำนี่ก็ได้แหละพี่น้องแล้วเราก็จะมาปรุงกันเลยเนาะเกลือพนัวปลาแดก
คอยดูเราที่ทำเป็นเส้นหูเนาะ
อืม
ถามก็แต่
คำ
ถามก็ไปตัวว่าบ่มีผัวได้เอาตัวมีนะ
ไม่บอกว่ามีเนาะ
แล้ว
น้ำใส่พี่น้องเพลงเราก็จะมาเทลงหม้อเลย
มืดเป็นแล้วอาบน้ำนะเฮ้ยมันมันสิไกลไกลใครไปอ่ะ
โอ้ยหมอไผ่ก็คือเพียง
ว่ามันแหน่งไม่แม่ไม่แม่แต่
แม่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 อยู่
บ่
มันจะเป็น
อายุเด่นแจ้ง
หัวชิงไข่
เด่นแจ้งเลย
กับ หนังพี่น้องเบิ่งซองต่อ นิดเดียวเนาะ ขาดก็ได้ ก็ได้เบิดเบิด
เออ
ลืมบ่ได้พี่น้องกระเทียมเนาะ เมื่อกี้ลืมตำใส่
แผ่นบักแผ่น เลื่อนแผ่นแผ่นไปสิ ลูกเขาว่า
ใส่ซัมมี่นี่แหละพี่น้อง
เอาน้อย
ไปต้มกันเลยทีนี้ ใส่ส้มมะขามลงไปเลยเนาะ คำมืดตื่นตาเด้อพี่น้องเด้อ อาจจะบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งคักเนาะ มีปูนาใส่มี ใส่คัก มีแต่หนัง ทางนั้นก็จูดกองขี้เหงื่ออยู่เนาะ คำมืดเลย โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวแมงปอก็จะขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อมักก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวปอในคลิปหน้าเนาะอาจสิบ่ได้ตอบคอมเมนต์ไว้ก็ขอโทษขออภัยนำหลายเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ยังยากเวียกยากงานเนาะ ซึ่งอีพ่อเพิ่นยังไปงานศพเขาอยู่เนาะเพิ่นก็ยังบ่ทันได้กลับมา ตอนกินข้าวอาจสิบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องชมเด้อพี่น้องเด้อเพราะตอนนี้ก็ ค่ำมืดตื่นตายเนาะ อยู่นาก็ค่อนข้างลำบากแหน่เด้พี่น้องบ่มีพื้นบ่มีไผเนาะ สมาเด็กก็หิวข้าวเลย ข้อยก็สิไปอาบน้ำก่อนพู้นมั้งพู้นแหละจะสิมากินข้าวกินน้ำพี่น้อง โอเคพี่น้องไปแล้วพี่น้องสบายดี